คุณกำลังฟัง PRD7 Podcast
เรื่องบนเตียง
ป้าข้างบ้าน
บุพการีที่เคารพ
ลับลมคมไทย
เอาดีเข้าตัว
จันเจ้าขา
เกษตรเงินล้าน
ช่างประจำบ้าน
อังกฤษติดปาก
ฟังจีนไปด้วยกัน
และคนคุยข่าว PODCAST
11 รายการใหม่ที่น่าฟังทั้งนั้น
แล้วจะฟังได้ทางไหนเนี่ย
ก็เปิด YouTube แล้วไปฟังที่ช่อง PRD7 Podcast เริ่ม 1 สิงหาคมเป็นต้นไป ต้องติดตามฟังให้ได้นะทุกคน
เรื่องดีๆ มีทุกวันแค่ฟัง PRD7 Podcast
มาร่วมกันปรับวิถีชีวิต ฟื้นฟูกิจกรรมทางกาย เตรียมพร้อมรับมือกับโรคอุบัติใหม่ เพื่อคนไทยทุกคนมีสุขภาพที่ดี ร่วมกันค้นหาคำตอบได้ในรายการ เอาดีเข้าตัว เพราะเรามุ่งหวังให้คนไทยทุกคนมีสุขภาวะที่ดี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเอาดีเข้าตัวนะคะ รายการที่ชวนทุกคนมาเอาความรู้ดีๆเข้าตัว เพื่อสุขภาพที่ดีและยั่งยืนค่ะ วันนี้ดิฉันนางสาวทิพวรรณอินาวังนะคะ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ และนางสาวกฤษณาอายคอนลำนะคะ จากกลุ่มงานอนามัยสิ่งแวดล้อมและอาชีวอนามัย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระแก้ว จะมาให้ความรู้เรื่องวันรณรงค์ล้างมือโลกนะคะ ซึ่งเป็นวันที่สำคัญที่ทุกคนควรใส่ใจมากๆนะคะ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพของเราโดยตรงเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ทิพย์ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน และขอขอบคุณทางสวท.สระแก้วที่ให้เกียรติเรามาพูดคุยในรายการวันนี้ค่ะ หัวข้อวันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะพี่ทิพย์ เพราะการล้างมือดูเหมือนจะเป็นเรื่องง่ายๆและธรรมดา แต่มีความสำคัญมากกว่าที่เราคิดนะคะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ แต่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งในชีวิตประจำวันเลยค่ะ นั่นก็คือการล้างมือ ซึ่งในวันที่ 15 ตุลาคมของทุกปีนะคะ ถือว่าเป็นวันรณรงค์ล้างมือโลกเลยค่ะน้องแบม ทำไมทั่วโลกถึงต้องมีวันสำคัญนี้ด้วยนะคะ แล้วก็การล้างมือโลกเนี่ย มันสำคัญถึงขนาดที่เราต้องช่วยรณรงค์กันเลยเหรอคะ
สำคัญมากๆเลยค่ะพี่ทิพย์ คือเรื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของความสะอาดภายนอกนะคะ แต่เป็นเรื่องของการป้องกันโรคและการช่วยชีวิตเลยค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าการล้างมือก็แค่เอาน้ำผ่านๆ แต่จริงๆแล้วมือของเราเนี่ยแหละค่ะเป็นพาหะนำเชื้อโรคจากพื้นผิวหนึ่งไปสู่อีกพื้นผิวหนึ่งหรือเข้าสู่ร่างกายของเราโดยตรงนั่นเองค่ะพี่ทิพย์
หมายถึงเชื้อโรคที่เรามองไม่เห็นใช่ไหมคะที่เกาะอยู่ตามลูกบิดประตูโต๊ะทำงานหรือแม้แต่โทรศัพท์มือถือของเราใช่ไหมคะน้องแบม
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วพอมันเข้าสู่ร่างกายเรา มันก็ก่อให้เกิดโรคได้ง่ายๆเช่ อย่างโรคที่เจอกันบ่อยๆ ก็คือโรคทางเดินอาหาร เช่น ท้องร่วง อาหารเป็นพิษ ซึ่งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของเด็ก เด็กเล็กทั่วโลกเลยนะคะ ถ้าเราล้างมืออย่างถูกวิธี มันสามารถลดอัตราการเป็นโรคท้องร่วงได้เกือบ 50% และลด โรคติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจได้ 20%เลยค่ะ
โอ้โฮตัวเลขนี้นะคะทำให้เราเห็นความสำคัญชัดเจนเลยค่ะแสดงว่าการล้างมือถือว่าเป็นการเอาดีเข้าตัวที่คุ้มค่าที่สุดเลยนะคะ คราวนี้นะคะเราจะมาพูดถึงกลุ่มเด็กเล็กเด็กวัยเรียนกันหน่อยนะคะซึ่งเป็นกลุ่มที่มักจะนำมือเข้าปากหรือชอบหยิบจับสิ่งของรอบตัว น้องแบมคะมีวิธีแนะนำคุณพ่อคุณแม่และคุณครูอย่างไรบ้างคะในการปลูกฝังเรื่องการล้างมือในเด็กเล็กอะค่ะ
ค่ะในเด็กเล็กการล้างมือคือวัคซีนชั้นดีเลยนะคะพี่ทิพย์เราต้องเริ่มจากการทำให้เรื่องล้างมือเป็นเรื่องสนุกค่ะไม่ใช่การบังคับเราอาจจะใช้เพลงใช้ท่าง่ายๆที่เด็กจำได้หรือใช้สบู่ที่มีกลิ่นหอมน่าใช้นั่นเองค่ะ
แล้วการล้างมือบ่อยๆสำคัญขนาดไหนคะน้องแบมมีช่วงเวลาที่ควรล้างมือเป็นพิเศษไหมคะ
มีค่ะควรล้างมือทุกครั้งก่อนรับประทานอาหารหลังจากเข้าห้องน้ำหลังจากจับสิ่งของที่อาจมีเชื้อโรคอย่างเช่นหลังจากจับเงินหลังจากกลับจากที่สาธารณะหรือที่ที่มีความเสี่ยงจากเชื้อโรคและยิ่งในช่วงที่มีการระบาดของโรคเรายิ่งควรต้องล้างมือบ่อยๆเลยค่ะ
พี่ว่าสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะคะคือผู้ใหญ่ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้เด็กเห็นด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ล้างมือเมื่อไหร่ลูกก็จะล้างมือเมื่อนั้นค่ะ เพราะเด็กๆจะเลียนแบบพฤติกรรมที่เราทำ และสำหรับโรงเรียนการจัดให้มีสบู่และน้ำที่สะอาดในจุดที่เข้าถึงง่ายเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆค่ะ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคภายในโรงเรียนได้ด้วยค่ะ
น้องแบมพูดถึงเด็กแล้วคราวนี้มาดูพวกเราที่เป็นผู้ใหญ่กันบ้างนะคะบางทีเราก็รู้สึกว่าเราสะอาดแล้วไม่ได้สกปรกขนาดนั้นแต่อย่าลืมนะคะว่าผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยแหละค่ะที่มีโอกาสสัมผัสกับเชื้อโรคภายนอกบ้านเยอะที่สุดเลยค่ะ
จริงค่ะพี่ทิพย์ผู้ใหญ่เองก็มีความเสี่ยงที่จะป่วยเป็นโรคหลากหลายอย่างที่มาจากการไม่ล้างมืออย่างถูกวิธีนะคะที่สำคัญและพบบ่อยที่สุดคือโรคติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจที่เกิดจากการที่เราเอามือไปสัมผัสพื้นผิวที่มีเชื้อโรคแล้วมาจับใบหน้าจับตาหรือขยี้จมูกโดยไม่รู้ตัวนั่นเองค่ะ
อย่างเช่นโรคไข้หวัดใหญ่ โรคโควิด-19 หรือแม้แต่โรคที่กำลังพูดถึงกันอยู่ตอนนี้ การล้างมือก็ยังเป็นมาตรการหลักใช่ไหมคะน้องแบม
ใช่ค่ะ การล้างมือเป็นมาตรการหลักที่ใช้ได้กับทุกโรคเลยค่ะ นอกจากนี้ผู้ใหญ่อย่างเราควรจะเน้นล้างมือในช่วงเวลาที่สำคัญคือเมื่อกลับถึงบ้านทันที ก่อนและหลังปรุงอาหาร และที่สำคัญคือก่อนสัมผัสใบหน้าของเรา โดยเฉพาะเวลาทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือใช้โทรศัพท์มือถือตลอดเวลา เราควรมีเจลแอลกอฮอล์ไว้ติดตัว สำหรับทำความสะอาดมือระหว่างวันด้วยค่ะ
แล้วการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์จะมีอันตรายต่อเด็กหรือผู้ใหญ่ไหมคะน้องแบม
อย่างแรกที่ทุกคนเจอได้ก็คือผิวแห้งค่ะ แอลกอฮอล์จะดึงน้ำและความชุ่มชื้นออกจากผิว ถ้าใช้บ่อยมากๆ มือจะแห้งแตกหรือเป็นขุยได้เลยค่ะ บางคนอาจจะแพ้ส่วนผสม ในเจลเช่นน้ำหอมหรือ สารให้ความชุ่มชื้นทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคันหรือผิวอักเสบได้ค่ะ การล้างมือที่ดีที่สุดก็คือถ้ามีก๊อกน้ำกับสบู่ให้ใช้สบู่ล้างมือแทนเจลไปเลยค่ะ ถ้าต้องใช้เจลจริงๆพอเจลแห้งแล้วให้รีบทาครีมหรือโลชั่นบำรุงผิว ทันทีเพื่อเติมความชุ่มชื้นกลับคืนให้ผิวค่ะ
ใช่ค่ะ เราควรฝึกให้การล้างมือนะคะเป็นนิสัยประจำวันเลยค่ะ เพราะนอกจากจะช่วยป้องกันโรคภัยได้แล้วนะคะ ยังเป็นการดูแลสุขภาพตัวเองที่ง่ายที่สุดเลยค่ะ แล้วในวันล้างมือโลกนี้มีแนวทางหรือว่ากิจกรรมอะไรที่กรมอนามัยแนะนำเป็นพิเศษไหมคะน้องแบม
แน่นอนเลยค่ะ ทุกปีจะมีกิจกรรมรณรงค์การล้างมือที่จัดโดยหน่วยงานสาธารณสุขต่างๆ โดยเฉพาะในโรงเรียน โรงพยาบาล หรือสถานที่ทำงาน ซึ่งจะมีการสาธิตการล้างมือที่ถูกต้อง การให้ความรู้แก่ประชาชน และการแจกจ่ายสื่อรณรงค์เกี่ยวกับการล้างมือค่ะ นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมทางออนไลน์ เช่น การประกวดวิดีโอ หรือการรณรงค์ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียค่ะ ทั้งนี้ผู้ฟังสามารถติดตามทาง Facebook สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระแก้วของเราอีกทีหนึ่งนะคะ
ฟังดูแล้วเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะ น้องแบมว่าผลลัพธ์จากการรณรงค์วันล้างมือโลกในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างคะ คนทั่วไปมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการล้างมือมากน้อยแค่ไหน
จากสถิติที่ผ่านมาพบว่าการรณรงค์วันล้างมือโลกได้ผลดีค่ะ ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของการล้างมือมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงที่มีการระบาดของโรคอย่างโควิด-19 ทำให้คนหันมาสนใจสุขอนามัยส่วนบุคคลมากขึ้น แต่ก็ยังมีบางกลุ่มที่ลืมล้างมือหรือยังไม่ตระหนักถึงความสำคัญของการล้างมือ ดังนั้นการรณรงค์ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่ค่ะ
จริงๆ แล้วการล้างมือเป็นเรื่องเล็กๆ ที่หลายคนมองข้ามไปนะคะ แต่ว่าผลกระทบของมันเนี่ยใหญ่มากเลยค่ะ ขอบคุณน้องแบมมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมแบ่งปันความรู้ในรายการวันนี้นะคะ น้องแบมคะในช่วงท้ายนี้อยากจะรบกวนให้น้องแบมช่วยย้ำให้คุณผู้ฟังได้เห็นภาพชัดๆ อีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ ถึงวิธีการล้างมือ 7 ขั้นตอน เป็นการล้างมือที่ถูกต้องอะค่ะที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงของเราอะค่ะ
ยินดีมากๆเลยค่ะ 7 ขั้นตอนง่ายๆนี้เราทำด้วยน้ำสะอาดและสบู่เหลว โดยใช้เวลาไม่นานเลยค่ะพี่ทิพย์ประมาณแค่ 20 นาทีนะคะจำไว้ว่าต้องล้างมือให้ทั่วทุกซอกทุกมุมค่ะ คุณผู้ฟังที่กำลังฟังรายการเอาดีเข้าตัวอยู่ สามารถยกมือขึ้นมาแล้วทำตามน้องแบมได้นะคะ เริ่มจากขั้นตอนแรกค่ะ ฝ่ามือถูกัน นับ1ถึง10ค่ะ ขั้นตอนที่2ฝ่ามือถูฝ่ามือและซอกนิ้ว นับ1ถึง10สลับใช้ซ้ายขวาค่ะ ขั้นตอนที่3ฝ่ามือถูฝ่ามือและซอกนิ้ว ด้านในนับ1ถึง10สลับซ้ายขวาค่ะ ขั้นตอนที่4หลังนิ้วถูฝ่ามือใช้นิ้วมือเกี่ยวกำเข้าหากันนับ1ถึง10สลับซ้ายขวาค่ะ ขั้นตอนที่5ถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบด้วยฝ่ามือ สลับซ้ายขวา ขั้นตอนที่6ปลายนิ้วถูฝ่ามือหมุนรอบบริเวณฝ่ามือนับ1ถึง10ค่ะ ขั้นตอนที่7ถูรอบข้อมือทำความสะอาดข้อมือทั้งสองข้างนับ1ถึง10แล้วล้างด้วยน้ำสะอาดค่ะ
ครบทุกจุดจริงๆเลยนะคะน้องแบม ทำแบบนี้นะคะรับรองว่าเชื้อโรคต้องยอมแพ้แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราตัวแทนจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระแก้วนะคะได้มาพูดคุยให้ความรู้เรื่องวันรณรงค์ล้างมือโลกที่เข้มข้นแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของพวกเราทุกคนในรายการเอาดีเข้าตัว
ค่ะพี่ทิพย์ขอให้ทุกท่านอย่าลืมใส่ใจการล้างมือนะคะล้างมือบ่อยๆถูกวิธีสุขภาพดีก็อยู่กับเราแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าการล้างมือนะคะไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวนะคะแต่เป็นเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะคะ อย่าลืมไปรณรงค์เรื่องนี้ต่อคนในครอบครัวและที่ทำงานด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะทิพย์กับน้องแบมต้องขอลาคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในรายการเอาดีเข้าตัวครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านกำลังรับฟังรายการเอาดีเข้าตัว เพราะเราอยากเห็นคนไทยทุกคนมีสุขภาวะที่ดี มาร่วมกันสร้างสังคมในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเพื่อคนไทยทุกคนมีสุขภาพที่ดี
ติดตามรับฟังรายการต่างๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย ทาง YouTube PRD7 Podcast
และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์
สวทชลบุรี 99.75 เมกะเฮิรตซ์
สวทระยอง 91.75 เมกะเฮิรตซ์
สวทจันทบุรี 90.25 เมกะเฮิรตซ์
สวทตราด 92.75 เมกะเฮิรตซ์
และสวทสระแก้ว 103.25 เมกะเฮิรตซ์
เรื่องดีๆ มีทุกวัน
แค่ฟัง PRD7 Podcast